สวัสดีครับ FC สาวหน่อย FC หลาวอิง นี่ก็มาคุยกันต่อครับพี่น้องมื้อนี้วันที่10แม่นบ่ครับพี่น้องมื้อนี้วันที่10เมื่อคืนวันที่9ก็อยู่อุดรเนาะพี่น้องเนาะอยู่อุดรอีเลนก็เล่น มื้อนี้ก็ผมสิมาเว้าเรื่องอยู่นี่แหละครับพี่น้องอยู่อุดรนะครับพี่น้องอยู่อุดรเมื่อคืนนี่เกิดหยังขึ้นกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็น่าสงสารอีหล่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยก็คือคนเมาอะครับพี่น้องมีผู้หญิงคนหนึ่งอะครับพี่น้องเมาแล้วกลายว่าไปจับอีหล่าแล้วดึงครับพี่น้องนี่ล่ะ เห็นแล้วครับคือเอาง่ายๆก็อยู่ นั่นก็มันบ่มีคนที่คอยไปเบิ่งคอยไปดูแลครับพี่น้องบ่คือในกรุงเทพมันสิมีหลายครับพี่น้องสิมีคนหลายที่คอยไปยืนเบิ่งแปลกๆที่เห็นเบิ่งแล้วเห็นว่าแปลกๆอ่ะก็สิไปยืนคอยระวังไว้นะครับพี่น้องแต่อยู่ต่างจังหวัดกลายว่ามันบ่ค่อยมีคนคอยระวังอีหล่าเนาะพี่น้องไม่ค่อยติดตามอีหล่าจังซี่มันก็เลยกลายเป็นว่า ช่วงที่ อีหล่ารับทิปรับหยังนะครับพี่น้องก็มีคนเมาคนหนึ่งกันนะพี่น้องคนผู้หญิงนี่แหละ ก็เห็นแล้วล่ะเขาก็เห็นแล้วล่ะครับพี่น้องแต่เขาห้ามบ่ทันครับพี่น้องก็คือกลายว่าเมาแล้วไปดึงอีหล่าเนาะกลายว่ามืออีหล่าตรงนี้นะครับพี่น้องสีแดงแดงก็เห็นหน้าอีหล่าแล้วก็ <laughs> สงสาร <laughs> สงสารอีหล่าเนาะพี่น้องเนาะดีดีที่บ่หัวทิ่มนะครับพี่น้องดีที่บ่หัวทิ่มลงไปนะครับพี่น้องก็มันมีคนคอยก็มีแบบว่าง่ายๆก็มีคนเห็นก็มีคนจับไว้ทันนะครับพี่น้องเอาง่ายๆเด้อครับพี่น้องจำไว้เด้อครับพี่น้อง อย่าเกิดเห็นจังซี่อีกอย่าไปจับดึงมือไอ้คนที่ไปจับอีหล่าเด็ดขาดครับพี่น้อง ให้จับมือ คนที่ดึงเนี่ยจับไว้เลยครับพี่น้องบ่ให้ดึงออกมาครับพวกเนี่ยคันเฮาไปจับ มือไอ้คนที่ดึงอีหล่าดึงลงมาน่ะกลายว่ามันสิแห้งกว่าเก่าครับพี่น้องกลายว่ามันสิหนักกว่าเก่าเฮ็ดให้ ทอกับว่าเขาก็ฉากออกมาเลยครับพี่น้องเฮาอย่าไปเฮ็ดจังซั่นครับพี่น้องเฮาเว้าง่ายๆคือเฮาพยายามจะอย่าไปดึงต่อครับพี่น้องเฮาจับแล้วเก่งไว้ครับเก่งไว้ให้อยู่ตรงนั้นแล้วก็บอกให้เขาปล่อยแล้วค่อยให้เขาปล่อยออกมาครับพี่น้องเพราะถ้าเฮาไปดึงคนนั้นออกมานำน่ะกลายว่ามันสิดึงอีหล่าลงมานำครับพี่น้องเพราะว่าคนนั้นเขาไปจับมืออีหล่ามันบอกครับพี่น้องจับช่วงนี้จับแน่นกลายว่าเดี๋ยวมันสิดึงอีหล่าลงมานำให้ระวังดีๆนะครับพี่น้อง ทุกเทื่อที่ว่ามีคนไปดึงนะเฮาอย่าไปดึงคนที่ดึงเด็ดขาดครับพี่น้องเมื่อเฮาไปดึงคนที่ดึงอีหล่าแล้วมันกลายว่าสิดึงลงมานำนะครับพี่น้องให้ระวังตรงนี้ครับทุกคนครับพี่น้องก็เฮาก็คอย คันมีต่อไปนี้ก็อาจสิมีคนคอยระวังแทนอยู่ครับพี่น้องอาจสิมีคนติดตามอีหล่าคอยเบิ่งเนาะ FC อีหล่าอาจสิคอยเบิ่งอยู่แล้วครับพี่น้องคอยเบิ่ง อีหล่าเป็นหยังถึงคอยเบิ่งกะอีหล่าเฮาน่ะโตน้อยครับพี่น้องอีหล่าเฮาโตน้อยแล้วก็กลายเป็นว่าพ่อไปนั่งแล้วก็มันก็ต้องไปนั่งชิดครับพี่น้องนั่งชิดขอบคันบ่นั่งชิดขอบมันก็ห่างมันก็บ่ได้ครับพี่น้องอีหล่าก็เลยต้องไปนั่งชิดขอบพอนั่งชิดขอบปั๊บมันอยู่ไกลตรงที่แบบว่าเกิดเขาดึงแห้งๆเนี่ยมันก็สิทิ่มหัวลงไปพอดี มันก็เลยเอาง่ายๆอ่ะก็ต้องระวังให้ดีครับพี่น้องเอาง่ายๆก็คือเดี๋ยวนี้อาจสิเป็นมีคนที่ทายหยังน่ะอาจสิคอยระวังอยู่นำนะครับพี่น้องคนที่ทายอยู่ข้างบนน่ะก็ต้องคอยเบิ่งคอยแย่งกันนำนะครับพี่น้องซอยกันนะพี่น้องเนาะนี่แหละทุกคนถึงมาเว้านี่ก็คือให้ทุกคนระวังนะครับพี่น้องอย่าดึงอย่าดึงเด้อครับพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าดึงครับพี่น้องจับมือได้คืออีหลาบอกนะครับให้จับมือ เพราะว่าถ้าเป็นดึงบ่ดุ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 แล้วอีหลาก็เจ็บก็บ่อยากให้จับได้งวดนี้ครับพี่น้องเพราะอีหลาบ่อยากให้จับปั๊บกลายเป็นว่าพวกก็สิมาว่าอีหลา บ่ให้ FC จับเลยจังซี่มันบ่แม่นนะครับพี่น้องอีหลาก็ระวังเนาะเขาย่านเจ็บเนาะพี่น้องเนาะอีหลาก็ระวังย่านเจ็บอีหลาก็เลยต้อง ระวังโตนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องเพราะเป็นจังซั่นแล้วอีหลาก็กลายว่าเก่งเพราะหยังคือย่านพลาดนะครับพี่น้องคันตกเวทีแล้วมันสิได้หนักเลยครับพี่น้องอีหลาก็สิได้ หยุดบ่ได้ไปล่ำอีกมันก็ลำบากของอีหลานะครับพี่น้องเนาะจังใดเฮาก็ ทุกคนนะครับพี่น้องกินเหล้าแล้วก็อย่าไปจับมือนะครับพี่น้องให้เต้นอยู่ข้างนอกดีกว่าครับพี่น้องให้เต้นอยู่ข้างนอก คันว่าเป็น FC อีหลาอีหลีนะครับพี่น้องคันว่าเป็น FC อีหลาอีหลีอ่ะเต้นเต้นซื่อๆก็ได้ครับพี่น้อง บ่ต้องไปจับ เพราะว่าจับแล้วย่านพลาดก็คือบ่ได้ว่า ตั้งใจดึงหรอกครับพี่น้องแต่ด้วยความเมาครับพี่น้องความเมาอาจจะไปพลาดอาจจะไปจับถึงสิดึงได้ครับพี่น้องเนาะจังใดเฮาก็ให้ ระวังนะครับพี่น้องคันเป็น FC อีหลาคันเป็นแบบฮักอีหลาอีหลีก็ต้องเฮ็ดตามที่แนะนำนะครับพี่น้องเนาะอย่าไปดึงจับมือได้แต่อย่าดึงนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละคือเว้าง่ายๆอีหลาเฮาก็สู้มือเนี่ยมันก็เป็นแบบว่า ฮัก FC อยู่แล้ว เต็มที่กับ FC อยู่แล้วครับพี่น้อง เช่นอีหลามาสุเทือเนี่ยมาหนาเวทีจังซี่นะพี่น้อง มาก่อนสิมาถ่ายรูปมาถ่ายหยังหนาเวทีเนี่ยพร้อมแบบว่า อยู่กับ FC อยู่แล้วครับชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยตั้งแต่แรกๆเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยนี่แหละครับพี่น้องบ่ต้องไปถึงกันกับไปดึงขนาดนั้นครับพี่น้องอีหลาบ่ได้ ลบครับพี่น้องเนาะอีหลาก็ ฮัก FC คือกัน ถึง FC ก็ฮักอีหลา FC อีหลาก็ฮัก FC คือกันสิไปหาอีหลาไปข้างหลังก็ได้ครับพี่น้องไปข้างหลังก็ได้ ไปหาไปทายอย่างสี่เนาะพี่น้องเนาะจังใดเฮาก็คอยระวังคอยมัดระวังในการซอยกันนะพี่น้องเนาะนี่แหละครับ มื้อนี้ก็ มี อยู่ไสครับมื้อนี้ครับพี่น้องอยู่นี่ก็อยู่ ที่ว่าการอำเภอไอ ชำสูงติครับพี่น้องแม่นบ่ชำสูงแม่นบ่ที่ขอนแก่นครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ที่ขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะก็อีหล่ามื้อนี้เซ็กซาวเห็นเซ็กอีหล่าเซ็กซาวนะโอ้ยเพลงนี้เพราะครับพี่น้อง คือเว้าง่ายๆเห็นอีหล่าฮ้องเพลงใดนะครับพี่น้อง มีความสุขครับพี่น้อง เห็นแบบฮ้องแบบเต็มที่มีความสุขให้ฮ้องแบบว่าเบิ่งเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวผมสิลงเปิดเบาๆให้ฟังหน่อยครับพี่น้อง นี่แหละ คือมันนี่แหละครับพี่น้องเว้าง่ายๆคือซุปเปอร์สตาร์ซุปเปอร์สตาร์ตัวจริงตัวแท้ฮ้องเพลงหยังมาก็ถูกใจฮ้องเพลงว่าหยังมาก็น่าฮักนี่แหละครับพี่น้องความดังความเก่งของอีหล่าเฮ็ดให้อีหล่ามีซุมื้อนี่ก็เพราะว่าอีหล่าเก่งนำแหละครับความเก่งความพยายามครับพี่น้องเก่งพยายามหัดซุมื้อพอหัดซุมื้ออีหล่าก็สิฮู้คีย์ฮู้หยังทุกอย่างเลยกลายเป็นว่าเฮ็ดให้อีหล่านี่เก่งเฮ็ดให้อีหล่านี่แบบเว้าง่ายๆก็คือจับเพลงหยังมาฮ้องก็ถูกคีย์ถูกโตถูกโตก็คือเป็นเว้าง่ายๆคือเป็นเพลงอีหล่าครับพี่น้องถึงอีหล่าเอาเพลงไผมาฮ้องกับเพลงอีหล่าครับพี่น้องเห็นบ่เพลงอีกเพลงหนึ่งไอ้เพลงหยังนะครับเอามาเป็นฮ้องเป็นของผู้หญิงก็เป็นเพลงอีหล่าครับพี่น้องซุมื้อนี้เป็นเพลงอีหล่า <laughs> นี่แหละครับคือมันเอาเพลงใดมากอะมันเป็นของอีหล่าเลยครับพี่น้องมันสำหรับอีหล่าเสียงอีหล่าจังซี่เอาแนวอีหล่าอีหล่าบ่ได้เลียนแบบบ่ได้หยังแต่เพียงแต่ว่าเอาเพลงมาซื่อๆครับพี่น้องนี่แหละร้องเพลงหยังก็น่าฮักไปหมดครับพี่น้องจังใดก็ตามพี่น้องเนาะอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมติดตามคายอ้อเด้อครับพี่น้องวันที่17กรกฎาคมนี่เนี่ย17กรกฎาคมทั่วโลกครับพี่น้องจังใดก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเตรียมซื้อตั๋วซื้อไปเบิ่งหรือว่าสิหม่องใดสิมีเหมาฟรีก็ไปเบิ่งได้ครับพี่น้องนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมครับพี่น้องอย่าลืมมาติดตามแท็กซี่หลงทาง Channel หรือแท็กซี่หลงทาง สัปเหร่อ ป๋องๆอะครับพี่น้องมี2ช่องก็ตอนนี้ก็เน้นช่องนี้แหละครับพี่น้องช่องหลักช่องนี้แหละก็เน้นช่องนี้ไว้ก่อนครับพี่น้องเนาะจังใดก็อย่าลืมนะครับพี่น้องมาซอยผลักดันให้แน่ครับพี่น้องก็มีเวลาก็สิไปหาทายเวลาอีหลามานะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ FC สาวน้อย FC หลาอุ๋งอิ๋งที่มาติดตามที่มาเบิ่งมาแย่งที่มาคอยสนับสนุนมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ